สิมาวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของเค้กกันก่อน ด้านข้างบวกตรงกลางบวกด้านข้าง ตัวอย่างรวม 26 เซนค่ะ แสดงว่าเฮาสิต้องรีดให้มันกว้างกว่า 26 เซนค่ะ ก็มานั่งไล่เบิ่งว่าวงใดมันใหญ่กว่า ก็ให้รีดไปตามนั้นเลย เอาฟองดองที่นวดเนียนดีแล้ว
รีดให้ได้เส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 26 เซน
พอได้ความกว้างและความบางที่เฮาต้องการ ก็ให้เอาแป้งข้าวโพดมาตบๆ ใส่นั้นใส่โรลลิ่งพินแบบยาวโลม้วนเข้ามาคือปานโตเกียวโลด
จาก
เอาเค้กมาวางใกล้ๆ แล้วก็คว่ำบรึบมันลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เตารีดรีดให้มันเรียบเนียนด้านบนเลย ด้านข้างให้ค่อยๆ ใส่อุ้งมือกอดตัวเนื้อฟองดองเข้ามาติดอยู่กับเค้ก อย่าดึงจากข้างบนลงข้างล่างเด้อจ้า มันสิขาด พอยามเฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาเตารีดอันนั้นล่ะ จักภาษาปากีสเขาเอิ้นอีหยัง แต่เอามันคือเตารีดเนาะ ก็เอาเตารีดน่ะมารีดให้เรียบค่ะ ตรงขอบ เรียบแล้วก็เอามีดมาตัดขอบ แล้วค่อยๆ ดึงขอบออกช้าๆ ย้ายเค้กสิใส่สเปตูล่าหรือว่าสิกระเด็ดปึ๊บปั๊บ วางโลดแบบพลอยก็ได้จ้า แล้วแล้ว